สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ การต่อมอเตอร์ดึงดับของสิงห์ไฮเทคนะครับ นี่คือมอเตอร์ดึงดับของสิงห์ไฮเทค นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มอเตอร์ดึงดับนะครับ เขาก็จะมีปลั๊กมา ใส่ไฟมาสามเส้นนะครับ มีสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีดำนะครับ มีสาม สามเส้น อันนี้คือ ไฮเทคครับ นี่ ให้ดูนะครับ นี่คืออันที่ผมแกะไว้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือนี่ครับ รีเลย์ ตาปูนะครับ เป็นรีเลย์สองหน้านะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมารู้สายไฟก่อนนะครับ ไฮเทคก็จะมีสามเส้นครับ สีดำ สีฟ้า สีแดงครับ สีดำ สีดำนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ สีแดง สีแดงก็จะให้เป็นนี่ครับ จะต่อสีแดงออกมา ผ่านฟิวส์นะครับ เข้าเป็นไฟบวกครับ แช่เลยนะครับ เป็นไฟบวกแช่เลย อ่า ครับ สีแดงครับ ต่อมาคือเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีฟ้า เอ้ย เดี๋ยวก่อน เส้นสีดำก่อน นี่นะครับ ต่อมาเส้นสีดำ เส้นสีดำเราก็จะเอามาเข้าที่ นี่ครับ รีเลย์ครับ แล้วก็ลงกาว เอาง่ายๆครับ สีดำอะ ลงกาว ขั้วลบครับ กาวแช่เลยครับ กาวแช่เลยนะครับ เป็นกาวแช่เลยสีดำนะครับ แล้วก็จะ มาเข้าที่รีเลย์ด้วยนะครับ สีดำก็จะเป็นเข้า จะเป็นเข้าขาที่หนึ่งนะครับ ขานี้นะครับ เห็นเส้นสีเหลืองไหมครับ สีเหลืองที่ผมต่อไว้เนี่ย สองเส้นเนี้ยก็คือลงกาวแล้วก็เข้าที่เส้นสีดำของมอเตอร์นะครับ เส้นสีดำของมอเตอร์ เสร็จแล้วก็ อันนี้เป็นกาวแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเปิดสวิตช์นะครับ เส้นนี้ครับ เส้นนี้เป็นไฟเปิดสวิตช์คือขาคอยนะครับ นี่ลบนี่บวกนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ เส้นนี้ครับ เส้นขาคอม นะครับ คอม คอมคือเส้นนี้นะครับ เส้นสีแดงนี่นะครับ เห็นไหมครับ เขียนว่าคอมนะครับ เส้นนี้ เราจะไปเข้ากับเส้นสีฟ้าของตัวมอเตอร์นะครับ เข้าเส้นสีฟ้าของตัวมอเตอร์ ครับ ในระยะที่ว่าเรายังไม่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เส้นเส้นนี้ครับ ยังไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เดี๋ยวนะผมยังไม่ถนัด ตอนที่เรายังไม่เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ เส้นนี้ครับที่เข้ามอเตอร์เส้นสีฟ้านะครับ มันก็จะมาลงกาวกับเส้นสีเหลืองนี่ครับ ขา เอ็น ซี เส้นบนนะครับ มันจะเป็นลงกาวแช่ไว้ตลอดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ ไฟเข้าเส้นเส้นสีเขียวนี่นะครับ รีเลย์ทำงานปุ๊บ ขาเส้นสีฟ้าเส้นเนี้ย มันก็จะมาแตะกับไฟบวกของเส้น N เอ็น โอ นะครับ นะครับ เอ็น โอ เส้นสีแดงนี้นะครับ เป็นไฟบวกครับ เป็นไฟบวกแช่นะครับ เอาง่ายๆ นี่เป็นไฟบวกแช่นะครับ เวลาเราปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ รีเลย์หยุดการทำงานปุ๊บ เส้นสีฟ้าของมอเตอร์ก็จะมาลงกาวที่เส้นสีเหลือง แต่พอเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ เส้นสีฟ้าของมอเตอร์ จะมาแตะกับไฟบวกเส้นสีแดงเส้นนี้นะครับ ง่ายๆครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบลองให้ดูนะครับ ทำการทดสอบให้ดู นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย นะ นี่นะครับ อันนี้ก็คือไฟเปิดสวิตช์นะครับ นี่ไฟไฟไฟเปิดสวิตช์ครับ ไฟเปิดสวิตช์ปึ๊บนะครับเดี๋ยวแล้วไฟดูดเอาใหม่ครับ นี่ไฟเปิดสวิตช์นะครับ จี้ปุ๊บ มอเตอร์ก็จะทำงานทันทีครับ จี้นะครับ ปล่อยครับ จี้ครับ ปล่อยครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วผมจะแกะฝาครอบไอตัวอัตโนมัติที่อยู่ด้านในของมอเตอร์ให้ดูนะครับ มันแกะดูได้นะครับ ถ้าสายไฟไม่มีมาเลยหรือขาดกุ้นนะครับ อ่า ก็นี่ครับ อันนี้เขาจะเป็นสวิตช์เห็นไหมครับ เขาจะเป็นสวิตช์หมุนนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ตัวสวิตช์อันนี้จะเป็นลูกเบี้ยวครับ อันนี้สองเส้นนี้สีฟ้ากับสีเหลืองนี้จะเป็นเข้ามอเตอร์นะครับ แต่ว่าเส้นสีแดงที่ว่าต่อเมื่อกี้นะครับ ไฟแช่ครับ เส้นสีแดงไฟแช่ขานี้เลยนะครับ เส้นสีดำลงกาวครับ ครับ ส่วนที่ออกไปเส้นสีฟ้าก็คือ เส้นสับดินกับไฟนะครับ สับไปสับมาครับ ประมาณนี้ครับ ก็ นี่นะครับ ลองต่อดูกันได้นะครับ รีเลย์ภูครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ